Bye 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 bye.
วางสายแบบรวดเร็วก็ได้ เสียงต่างๆเปลี่ยนไปที่เคยบอกไปแล้วเสียง Siri เสียงป้อนตามคำบอก รวมถึงตอนนี้แอปพลิเคชันแปลภาษารองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ iOS สิบหก โอ้ยังกับเชียร์บอลเลยนะ อืม
Bye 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 bye.
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus เอ้ยวันนี้เสียงขึ้นจมูกเนาะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมหลังจากจบแดงเดือดมาหลายวัน หลายคนทีมเชียร์ทีมไหนครับอ่าไม่ว่าจะเป็นสิงห์บลูหรือเอเวอร์ตันอันนั้นมันน้ำเงินแล้วเนอะอ่าแต่ถ้าแดงก็ต้องเป็นแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับผม แต่ว่าในช่วงเนี้ยตั้งแต่แมนยูมาลิเวอร์พูลมา จนถึงสองสามวันเนี้ยฝนก็ยังตกโปรยปลาปลาอ่าโปรยปลายอืมแต่ว่าเรื่องราวของ iOS สิบหก Public Beta นะครับ ก็มีออกมาขอขอบคุณเพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านที่ติดตามรับฟังผลงานจากผมนายหมอคอมสิทธิโชคกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีน้องน้องทรายคนสวย น้องทรายสาวน้อยแสนซนก็ทำสื่อมาด้วย แม่ทำให้ผมก็ทราบว่า อู้ เสียงของเอ่อป้อนตามคำบอกก็เปลี่ยนไปอ่าเมื่อกี้เราเปยกันไป สามสี่ เรื่อง แล้วน้องทรายก็ทำเรื่องแปลภาษามาด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเพิ่มเรื่องราวเหล่านี้กันไปด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของการวางสายได้อย่างรวดเร็วมีมาให้ใช้แล้วใน iOS สิบหก แต่ต้องบอกก่อนกับเพื่อนๆก่อนว่า ตอนนี้เป็นตัวทดสอบเป็น Public Beta สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการทดสอบที่เปิดให้เป็นวงกว้างสาธารณะ ซึ่ง Apple ได้เคลมมาแล้วว่าเอ่อยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ ถ้ายังใช้งานได้ไม่สมบูรณ์หรือและจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้อ่ะโอเค ผมมีการบันทึกเป็นรูปแบบของเสียงอย่างเดียว เดี๋ยวขอมาเริ่มต้น อันนี้ของเดิมก่อนละกันเนาะอ่ะปลดล็อกอุปกรณ์อ่ะ
สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
อ่ะอันนี้
วาย ที Studio
อ๋อโอเคปกติถ้าผมอยากป้อนตามคำบอก
แต่สองครั้งเพื่อเปิด หน้าจอโฮมข้อความไม่ได้ สปอตไลท์พบค้นหา
อ่ะผมเข้า Spotlight นะครับ
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขค้นหาตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
แล้วผมสองนิ้วเคาะสองครั้ง อันนี้เสียงเดิมนะ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงาน
สวัสดี อ่ะอันนี้เบาไปนิดนึง เดี๋ยวผมเพิ่มให้นิดนึงเนาะอ่ะ
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข
สวัสดี อ่าเขาแทรกสวัสดีแล้ว อันนี้คือเสียงป้อนตามคำบอกของเดิมๆ ของเดิมๆ อ่า กับ iOS สิบห้าจุดห้า ของผมยังไม่ได้เป็น สิบห้าจุดหก นะ เดี๋ยววันนี้มาทดสอบคีย์บอร์ดบลูทูธกันด้วย เออไปกันเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของ iOS สิบหก กับนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ
เคล็ดลับ
อ่า โอเค ผมเข้า Spotlight เหมือนเดิม
สปอตไลท์แปด it ทับ Search Result YouTube แปด
อ่าแล้วผมสองนิ้วเคาะสองครั้ง
item found
อันนี้คือเสียงป้อนตามคำบอกใน iOS สิบหก Public Beta ตัวแรกนะ ปึ๊กปึ๊กสวัสดี
สวัสดี ทิ้งทิ้ง
อ่ะ โอเค มี เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดี เนี่ย
ทิ้งทิ้ง
เสียงเขาเอ่อ เปลี่ยนไปนะ เพื่อนๆลองฟังเทียบกันดูแล้วกันครับ ลองกอย้อนกลับแล้วก็ลองกอเดินหน้า ให้เทียบกับฟังกันระหว่างเสียงของ iOS สิบห้าจุดห้า และ iOS สิบหก Public Beta อันนี้คือเสียงของป้อนคำบอกที่เปลี่ยนไปกับที่เราเคยบอกกันไปแล้วเนาะก็คือเสียงของ Siri เนาะ
สวัสดีชิดขวาเคล็ดลับ
อ่าเนี่ย
ดับเบิลทับ
สวัสดี Siri เนี่ย
สวัสดีสิ
สวัสดี Siri อ่า เสียงมันเสียงเป็นแบบเนี้ยแต่กับกับของเก่าเนี่ยที่เสียงเป็นแบบเนี้ย
สิบ
สวัสดี
หวัดดีนะ
อ่า คือก็เรื่องของ sound เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายที่ใครเจอตรงไหนมั่งบอกกันมั่งนะ แต่วันนี้อ่าที่เอ่อต้องบอกว่า ผมบอกว่าวางสายอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองกดโทรไปหาตัวเองเนาะอ่าปึ๊บ
วันศุกร์ที่ดาวโทรศัพท์
อ่าปึ๊บ
ดับเบิลทับโทรถาบาเลือกอยู่ล่าสุดปุ่มหาล่าสุดหัวหมอคอมเอาท์ยิงเอสไทอาร์หนึ่ง
ล่าสุดโทรหา อ้าว อ่าหมอคอมหมอคอม outcoming
เอสไทแบบเสียงวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก
อ่า ปึ๊บ
เลือก
กดโทรแล้ว เดี๋ยวผมต้องใช้อีกเครื่องหนึ่ง รับสาย
มีฟันแอดจี
อ่า
คอม
อันนี้รับสายปุ๊บ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงก็สะท้อนไป สะท้อนมา เดี๋ยวขออนุญาตกดที่ โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางไว้ทางนู้นก่อน ขออนุญาตกดที่เอออันนี้ อันนี้ อันนี้คว่ำไว้ก่อนเหมือนกัน ขออนุญาตกดที่ iPhone สิบ iPhone คือที่ใช้ iOS สิบหก นะครับ โดยการกดปุ่ม power หรือปุ่ม side button หรือปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ยังอยู่ไหมอ่ะ ยังอยู่ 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 อ่ะ
จากสอง
ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับ
เอาท์ยิง
ยังอยู่ไหม อยู่
หนึ่งเอสไทแบบเสียง
อ่ะ กดปุ่ม power หนึ่งครั้งปุ๊บ
กรกฎาคม
ตัดไปไหม ตัดไปไหมอ่ะ กดอีกที
ไทยอาดิโอคอล
อ้าว ทำไมรอบนี้ไม่ตัด ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย เพื่อนๆ ยังเป็นบั๊กอยู่ คือบางครั้งตัดได้ บางครั้งตัดไม่ได้ อ่ะ เอาใหม่ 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 อ่ะ รอบ รอบนี้ รอบนี้ตัดไม่ได้นะ รอบนี้ตัดไม่ได้เพื่อนๆ คือมันเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มมาใหม่ แต่ปัญหาคือยังตัดไม่ได้ อ้าว คราวนี้ผมกดโทรจากตัว iPhone ที่เป็น iOS สิบห้าจุดห้า
โทรศัพท์
อ่า
แต่สองครั้งรายชื่อปุ่มเลือกอยู่ล่าสุดปุ่มเลือก
อ่า อ่าล่าสุด
มีฟันแอดล่าสุดหัวข้อ
อ่า
มีฟันแอดจี
อ่าโทร โทรแล้วครับ โทรแล้ว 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 อ่า โทรแล้ว อ่า อันนี้โทรแล้วนะครับ โทรแล้ว
ฟันแอดจีเมล
อ่า
สาย
หมอคอมโทรหา
แบบเสียงหนึ่งสาย
หมอคอมโทรหา รับสายปุ๊บ
คศ
สวัสดีครับ อ่า กดปุ่ม power วางสายปุ๊บ ตัดไหม ตัดไหม อ้าว ไม่ตัด ไม่ตัดเพราะอะไรอ่ะ ไม่ตัดเพราะอะไร อ่ะวางสายก่อน อ่ะวางสายวางสายวางสาย อ่ะ เพราะอะไร เพราะว่า ผมไปปิดฟีเจอร์นี้อยู่ อ้าว โอ้โห ดู อ่ะ
วันศุกร์ที่สิบไม่ได้รับปุ่มเลือกอยู่
อ่ะเอาใหม่ครับ
ดอกโทรศัพท์
เบื้องต้นนะครับ
ดับเบิลทับโทรศัพท์เคหนึ่งวอสามการตั้งค่าหนึ่งหนึ่งปุ่ม
ไปที่การตั้งค่าครับ หรือ setting
ดับเบิลทับโทเพิ่มยูสาม
อ่า หลังจากนั้น
การตั้งค่า
คือผมไม่แน่ใจว่าตั้งต้นเขาเปิดมาเลยไหม ลองไปดูว่า แต่ว่าผมจำได้ว่าเปิดมาเลย แต่ผมดันไปปิดเล่นครับ อ่า แล้วไปที่การช่วยการเข้าถึงหรือ accessibility
Wi-Fi Bluetooth เซลลูการแจ้ง เสียง โฟกัส เวลาหน้า ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ หน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
การช่วยการเข้าถึงหรือ accessibility ครับ เจอแล้วเข้าไปครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
เลือกการมองเห็นหัวข้อ
เสร็จแล้วปัดขวาไปเรื่อยๆ จนเจอ ทัด
ไฟหน้า
ณตะกุ อืม เดี๋ยวพี่ทัดมาแล้วต้องมีพี่อะไรมาอีกนะ อืมบอดีกว่าครับ พี่ปูแบ็คเฮดอืม ไม่ใช่ละ ปัดขวาไปเรื่อยๆ จนเจอ สัมผัสครับผม ปัดขวาไป
สัมผัส การควบคุมสวิตช์สัมผัสกายภาพ
อ้าว เนี่ย
และการเคลื่อนไหวหัวข้อ
ผม ผมปัดเร็วมากจนเจอ
สัมผัส ปุ่ม
สัมผัสเลยครับ ทัชหรือสัมผัสคุณต้องเจอ voice over zoom ปัดมาเรื่อยๆ จนเจอสัมผัสแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ หรือทัช
Assistive Touch ปิดปุ่ม
แล้วปัดขวาไปเรื่อยๆ จะเจอเมนู ผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกัน อืม
Assistive เท้า การดึงจอลงเพื่อแตะ แตะปุ่มโฮมสองครั้ง สาม ดี Touch และการเมื่อเปิดใช้งาน สาม ดี การช่วยปรับการสัมผัส ถ้าคุณมีปัญหาในการใช้เขย่าเพื่อเลิกทำ ถ้าคุณมักจะเขย่า การสั่น เปิด เมื่อสวิตช์นี้ปิด ล็อกเพื่อวางสาย เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อ้าว เปิดอยู่แล้วด้วย แต่เป็นบั๊กครับเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวน้องปิด
ปิด
ปิดแล้วเปิดใหม่
เปิด
อ่า หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปิด แล้วเปิดใหม่ครับเนี่ย
กดปุ่มด้านข้างเพื่อวางสายปัจจุบัน
กดปุ่มเพื่อด้านข้างเพื่อวางสายปัจจุบัน
ล็อกเพื่อวางสาย เปิด
เนี่ยกดปุ่มล็อกเพื่อวางสายเปิดอยู่แล้วครับเพื่อนๆ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า การตั้งค่าหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่า
Double tap to open use สาม D Touch to show
ก่อนเข้ามาเนี่ยใช้ได้ครับ
action
แต่ตอนที่สาธิตตอนนี้ใช้ไม่ได้ มันต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ย นี่ยังเป็น Public Beta ครับ ก็เลยอาจจะฟีเจอร์ยังไม่สมบูรณ์ อ่ะ ผมลองโทรใหม่
สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดไฟฉาย
อ่า
ปิด
อ่า ลองโทรใหม่นะครับ
รายการแท็บ รายการโปรด ปุ่มทับนี้ฟันแอดจีเมล
อ่าโทร โทร โทร อ่า แนบหู แนบหู
นิ่งคอมอคอมอคอม
อ่ะ
answer call ปุ่ม
อ่า answer call
Gmail คอม
อ่า
เอสทามแปด
สวัสดีครับ
ทั้งหมด ปุ่ม
อ่า ได้ละ ได้ละ อันนี้ อ่ะ วางสายครับ กดปุ่ม power หรือปุ่มล็อกสาย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
S I U R call มอคอม
ปึ๊บ บั๊กอยู่ครับเพื่อน ยังเป็นบั๊กอยู่ วันก่อนทำได้ วันนี้สะทำสื่อทำไม่ได้ คือก็เคยเจออาการนี้เหมือนกัน กับกับในการทดสอบตอนแรก ไปเจอเมนูนี้แล้ว เอ้ย มัน มันทำได้นี่ แล้วก็ลอง ลองทำดูก็ทำได้ และลองทำดูอีกทีก็ทำไม่ได้ ดังนั้น ฟีเจอร์มาแล้ว แต่สำหรับผมใครทำได้ยินดีด้วย ของผมยังมีบั๊กอยู่สำหรับส่วนตัวผม อ่ะ ต่อไป อืม อืม
ไป FaceTime
หน้าจอล็อก หน้าจอถ้าคุณกดแค่ปุ่ม power ขึ้นมา
วันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม
สังเกตไหมครับ ถ้าของเดิม iOS สิบห้าจุดห้า อ่า เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน อ้าว ชอบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ วิธีการแก้ของผมถ้าเงียบก็เรียก Siri นิดนึง
สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที
อ่ะ คราวนี้ iOS สิบห้าจุดห้า
สิบหกนาฬิกา
โอ้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เอาใหม่ เมื่อกี้เป็นตัวเตือนเป็นรายชั่วโมง อ่ะ กดปุ่ม power หนึ่งครั้ง
สิบหกนาฬิกา
ปัดขวาไป
วันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม
อ่ะ อันนี้ แล้วคราวนี้ มาที่ iOS สิบหก กดปุ่ม power
วันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม
ปัดขวาไป
สิบหกนาฬิกา
เออ คุ้นไหมครับ คุ้นคือมันสลับที่กันครับเพื่อนๆ วันที่กับเวลา iOS สิบห้า จุด ตั้งแต่เราใช้มาตั้งแต่ต้นเลยเนาะ iOS เจ็ด iOS แปด iOS เก้า จนถึง iOS สิบห้า เวลากดเจอเจอเวลาแล้วปัดขวาถึงเป็นวันที่ แต่ iOS สิบหก ตอนนี้วันที่ก่อนแล้วค่อยเวลา นี่ยังเป็น Public Beta เดี๋ยวคงได้รับคำเรียกร้องจากพวกเราว่าอยากได้เวลามาก่อนวันที่ และของเดิมถ้าอยู่ที่หน้าจอล็อก
สิบหกนาฬิกา วันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมล็อกอยู่ ไฟฉาย ปิด ปุ่ม กล้อง ปุ่ม
มีไฟฉายกับมีกล้องอยู่ตรงนี้ อ่า แล้ว iOS สิบหก
วันศุกร์ที่ สิบห้ากรกฎาคม สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาที กดปุ่มโฮมเพื่อปลดล็อก ปุ่ม เคหนึ่งวอสอง สามารถกลับได้ กดปุ่มโฮมเพื่อปลดล็อก ปุ่ม
คุณไม่ต้องกังวลแล้วว่าคุณจะไปกดโดนไฟฉาย ตอนนี้ไฟฉายไม่เจออยู่บนหน้าจอล็อกครับ แต่ก็เรียก Siri บอกเปิดไฟฉายได้ โอเค นี่คืออย่างต่อมา ต่อไป iOS สิบห้าจุดห้า แอปพลิเคชันแปลภาษาของทาง Apple เอง ยังไม่รองรับภาษาไทย แต่ iOS สิบหก Public Beta ตอนนี้
วันศุกร์ที่ FaceTime
อ่า
ดอกโทรเคหนึ่งวอสามสับเคสองวอสามเคล็ดลับออกคาสค้นหาของคำสั่งลัด แปลภาษา
อ่า แอปพลิเคชัน แปลภาษา
Double tap to open use สาม D touch to show
ผมเปิดและตั้งค่าแล้ว
แปลภาษาปัง
ให้เป็น อ่า ปัดขวาไป
วงกลม อังกฤษ สหรัฐยาน้อย
อังกฤษ
ปุ่ม
แล้วก็ปัดขวาไป
เลือกภาษา ไทย ปุ่ม
อ่า อันนี้นาฬิการูป Apple จากทางสหกรณ์บริการเหมือนกันนะครับ มา เสียงอยู่ไกลๆ คือผม ผมเลือกภาษาที่สองเป็นไทยเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้ใช้ง่ายๆ ปัดซ้ายมาที่ปุ่มฟัง
เลือกภาษา อังกฤษสักวงกลม ปัง ปุ่ม
เนี่ย แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ผมเป็นคนไทยจะพูดกับคนอังกฤษ คนอเมริกา อยู่ที่ปุ่มฟังแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง แล้วผมก็พูดไปว่า กินข้าวหรือยังครับ
Have you eaten yet? ปังปุ่ม
เอ่ออะไรนะ เมื่อกี้เขาบอกอะไรนะ have เอ่อ have you eating เนี่ย ใช่ไหม yes คือ yet นะ yet อ่า เอ่อ แล้วถ้าผมเป็น ถ้า ถ้าฝรั่งตอบผมมา ผมก็บอก เอ่อ เอ่อ please wait please wait แล้วก็
ปัง ปุ่ม
อ่า กดไป กดที่ปุ่มฟัง แล้วก็ให้เขาพูดสิ่งที่เขาตอบมา I'm hungry
ฉันหิว
เด้อฉันหิว
ฟัง
แล้วก็อยู่ที่ปุ่มเนี้ย ถ้าเราอยากจะพูดกับเขาอีกก็จริงๆมีตั้งให้พูดอัตโนมัติเลยนะ แต่ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ อันนี้เอาง่ายๆก่อนก็คือ คือเราไม่ต้องมานั่งกดสลับภาษาไปสลับภาษามานะครับ เพียงแค่คุณตั้งว่าภาษาต้นทางภาษาปลายทางแล้วเราก็พูดเนี่ย ผมอยู่ที่ผมฟังแล้วผม ผมก็พูดภาษาไทยโต้ตอบกับเขาต่อ ไปกินข้าวกันที่ไหนดี
Where to go for dinner?
อ่า where to go to dinner รู้เวลาด้วย รู้เวลา รู้ว่าตอนเนี้ยคือบ่ายสามเราก็ต้องไปดินเนอร์ตอนเย็นกัน เพราะตอนนี้มันไม่ใช่ lunch แล้ว lunch คืออาหารกลางวัน อ่าโอ้โหเขาคิดคิดเผื่อเราไปด้วย อ่าคือเขารู้เวลานะดินเนอร์อ่าเราเราก็ตอบกลับว่าเอ่ออ่าตอนนี้เขาต้องตอบกลับสิอ่า I want to go to Siam
ฉันอยากไปสยาม ฟังปุ่ม
นะ รู้ด้วยว่าสยามนะสยามเมืองยิ้มเนี่ยอ่าไปมาบุญครองดีกว่าไหม
Is it better to come in Boomprong?
ฟังปุ่ม
อ้าว รู้ไหมบุญครองบุญครองเมื่อกี้อ่าเขาเขาถูกไหมคนฟังภาษาอังกฤษถูกไหมอ่าแล้วเอ่อ where where is the where where
ที่ไหน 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 ฟัง ปุ่ม
อ้าวแล้วแล้วที่ไหนที่นั่นที่ไหนอ่ะมาบุญครองเนาะอ่าหรือจะไปแถวในส่วนของสำเพ็งหรือจะไปแถวคลองเตยจะปทุมวัน หรือจะไปสนามเป้า หรือจะไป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 เตอร์ไปแอลโอ้พอดีกว่าอืมอันนี้ก็เป็นความสามารถของแอปพลิเคชันแปลภาษาที่ต่อไป เราก็จะใช้กับของ Apple ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น มาอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายคนลอยคอ
แปลภาษา Double tap to open สาม
หยิบมาแล้วอุปกรณ์เสริมเพิ่ม
D touch to show
คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดบลูทูธนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านี่เป็นคีย์บอร์ด Apple Wireless Keyboard ตัวเก่ากึกของผมเลย เดี๋ยวเปิดบลูทูธใน iOS สิบหก ก่อนนะ ครับ
S I ดอกโทรเคหนึ่งบ็อกการตั้งค่าหนึ่ง
การตั้งค่าแล้วก็ไปที่
item เมื่อสวิตช์นี้ปิดอยู่ การสั่นทั้งหมดบน iPhone ของคุณจะถูกปิดใช้งานรวมถึงการสั่นเตือน
อ่าโอเคเดี๋ยวต้องออกไปที่
การช่วยการเข้าถึง ปุ่มย้อนกลับ
ตืดตืดตืดออกไปที่การตั้งค่าหลัก
การช่วยการเข้าถึง การตั้ง dismiss ผ่านเทคนิค dismiss การตั้งค่า
การตั้งค่าปุ๊บ
การตั้งค่า โฟกัส ปุ่ม เสียง
อ่า
การแจ้ง เซลลูลาร์บลูทูธ ไวบลูทูธ
บลูทูธ
ปุ่ม
อ่า ปิดอยู
เลือกบลูทูธ
่
แต่สองบลูทูธ หัวข้อบลูทูธ ปิด
อ่า เปิด
บลูทูธ
คราวนี้
การตั้งค่าหนึ่ง item
บลูทูธเปิดแล้วนะ อ่า คราวนี้
สาม D touch to show on
กดปุ่ม
action
นี่ อ่า เปิดยัง ปึ๊บ อ้าวทำไมไม่ติดล่ะครับ อ้าว กดสิครับ หรือว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดบลูทูธเพื่อนๆ
ดอกโทรศัพท์
อ่า เดี๋ยว นะครับ
Double tap to open use สาม D To show
ต่อแล้วนี่ครับ ต่อแล้ว อ่า เอาใหม่
สิบหกนาฬิกาห้านาทีศูนย์ควบคุม
เข้าศูนย์ควบคุม
โหมดเครื่องข้อมูล Wi-Fi Bluetooth ปุ่มสวิตช์เปิด
อ้าว เปิดแล้วนะครับ
Double tap to hold to show ทับครั้งแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แต่ทำไมไม่ ไม่เชื่อมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเชื่อมนิดนึงนะครับ
กล้องปุ่ม
อ่า ปึ๊บ
ดอกโทรศัพท์เคหนึ่งการตั้งค่าหนึ่ง item
การตั้งค่า
Apple Wireless Keyboard ไม่ได้เชื่อมต่อปุ่ม
อ่า ไม่ได้เชื่อมต่อ กดเข้าไปเชื่อ
Apple Wireless Keyboard กำลังเชื่อมต่อ
กำลังเชื่อมต่อ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ
อุปกรณ์ของฉันหัว
อ่า เชื่อมแล้วตอนนี้คีย์บอร์ด
คี Apple Wire Bluetooth
อา
J D L หัวสอ่งไม่ได้เชื่อมต่อ การตั้งค่าหนึ่ง
ตอนนี้
item
Command H
Double tap to open use three D Touch to show home screen action
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตจะทำยังไงเพื่อนๆได้ยินเสียงชัด อ่า มาไว้ตรงนี้นะครับ อ่า
เคหนึ่งวอสามการตั้งค่าหนึ่ง new item
อ่า ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะได้ยิน
Double tap to open use สาม D Touch to show home screen action
เสียงของ voice over ชัดกว่าเสียงผมหน่อยเพราะติดกับไมค์เลย
เคหนึ่งวอสาม
นี่
การตั้งค่าหนึ่ง new item
เดี๋ยวผมขอเข้าการ
Double tap to open use สาม
ตั้งค่าแล้วค้นหาเนาะ
D Touch to ตอนนี้ดูการการการตั้งค่า การตั้งค่า การการตั้งค่า ค้นหา ช่องค้นหา
อ่ะ โอเคเข้าที่ช่องค้นหาแล้วตอนนี้ลองพิมพ์ที่คีย์บอร์ดครับ
ช่องค้นหากับช่องค้นหากำลังแก้ไขค้นหา โหมดตัวอักษร ฟ
ฟ
ห
ห
ก
ก
ด
ด อ้าว แล้วเปลี่ยนภาษา อ่า กดปุ่มผม space bar
ฟหกด
English.
Caps Lock
อ่า เป็น English แล้ว ลองพิมพ์ดูครับ
Q Search Result Filter การซูม การช่วยการเข้าถึง
A
ลูกศรชี้ขวา สู่
เอา
F A A S D F
อ้าว พิมพ์ได้ครับ
A F D
อ่า ลบ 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 ลบลบ
F A
ลบให้หมดก่อน
D
ลบให้หมดก่อน
Thai character fofan.
อ่า คราวนี้ลองเปลี่ยนเป็นไทยดูครับ จะเปลี่ยนได้ไหม
ม่านหน้าจอเปิดใช้ช่องค้นหากำลังแก้ไข
อ้าว
ค้นหาตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
อ่า ลองพิมพ์ครับผมเปลี่ยนแล้ว ผมกดเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นภาษา
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง A
A
S
อ้าว ทำไมไม่ได้ล่ะ
English.
Caps
A Q
Quebec
J K
ภาษาไทย Current Input Mode แคปช่องค้นหากำลังแก้ไข
อ่า
A S D F
โอ้โห ยังเป็นปัญหาอยู่เลยครับ เพื่อน
J K L อัฒภาค
English U S.
ๆอ่า
Current Input Mode Caps Lock
K K K
ภาษาไทย Current Input Mode Caps Lock ไม่ได้ L อัฒภาค A
ยังเกิดปัญหาในการเปลี่ยนภาษากับคีย์บอร์ดบลูทูธอยู่เลยอ่ะ เพื่อนๆ โอ้ คือ อ่ะ เดี๋ยวลองไป ไป ไปที่อื่นดูกันบ้าง ที่ ที่สปอตไลท์นะอ่า
S I X T บ้าน
ที่ส ปอตไลท์เพิ่มดูซิ
กระเป๋าสตางค์
ที่สปอตไลท์เป็นไหม
สปอตไลท์ Insert
อ่า
สวัสดีทับ Search Result YouTube แปด
อ่าเดี๋ยวนะครับ
item found Spotlight สี่ หกดเจ็ด item found
อ่าแล้วลองเปลี่ยนภาษา ปหกดแล้ว
English Caps Lock สามสี่ item สี่ item found
F K J Thai character do
อ่าเนี่ยครับ
เจ็ด item found
A
มา
Thai
สิบ item
Thai character ho hip Thai character kokai
เจ็ด item found เจ็ด item found เจ็ด item found
อ้าว
Thai Thai Thai
คือปัญหาคือในเนี้ยปัญปัญหาคืออยู่ในเนี้ย
สปอตไลท์มาหน้าจอเปิดใช้อยู่
มันจะ มันจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ เพื่อนๆเนาะ เออ เดี๋ยวนะ ต้องหาที่ไหนที่ลองดูที่ Messenger ได้ไหม
โทรศัพท์เพจหนึ่งออฟสาม
อ่าอ่ะโทรศัพท์โทรศัพท์ดีกว่าโทรศัพท์
โทรศัพท์ tab bar รายชื่อ
รายชื่อแล้วไปที่ค้นหา
ทับสามจาก tab bar ด้านเป็นตัวเลขปุ่มทับลิสอาร์ตโฟนมัดลิสปุ่มย้อนกลับอาร์ตรายค้นหา
อ่า
ช่องค้นหา
อ่า มาที่ค้นหาใหม่มาที่ค้นหาใหม่นะครับ
ช่องค้นหากำช่องค้นหากำลังแก้ไข ค้นหา โหมดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
เอาทำไมเสียงไปคุณภาพต่ำซะแล้วล่ะ
Cat A.
อ่า A
S.
S อ่า แล้วเปลี่ยนภาษา
Space S.
ภาษา Caps Lock ฟอลากคำยาว
หอ
วัดฟอหอ
อ่า เปลี่ยนภาษา
English.
Caps Lock
Thai Q.
โคเบก
Thai character fo fan. Thai character ho hip.
อ้าวทำไมกลายเป็นไทย character คอไก่
Thai character mayak.
ภาษาไทย Current Input Mode Caps Lock ไม่ได้กดลักสระอาซอ
English U S.
Current Input Mode ช่องค้นหากับ
Thai character ho hip. Thai character kokai. Thai character dudek.
ยังมีปัญหาอยู่เลยอ่ะเพื่อนๆครับ แม่ คนที่ใช้คีย์บอร์ดบลูทูธก็คงจะรู้สึกว่า เอ๊ะเมื่อไหร่จะแก้ไขเนาะอันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับ ก็หวังว่าเออเราก็คงจะได้ใช้กันในอนาคต คือผมต้องบอกว่าเออวันวันหนึ่งผมเปิดมา มันสลับภาษาได้หมดเลย เดี๋ยวไทย เดี๋ยวอังกฤษ อีกวันหนึ่งก็สลับไม่ได้อีกแล้ว คือไม่รู้ว่าเกิดต้องเกิดจากโชค หรือเกิดจากอะไร แต่ว่าวันที่สาธิตเนี่ยก็ก็เป็นเหมือนกับเอ่อเหมือนกับเพื่อนที่เคยโพสต์ในอินเทอร์เน็ตว่าเออมันยังสลับไม่ได้ คือมีวันหนึ่งผมสลับได้ อีกวันหนึ่งผมสลับไม่ได้เวตอนทำสื่อเนี่ยผมก็มาลุ้นว่า วันนี้ทำสื่อมันจะได้ไหมเนาะเสร็จแล้วก็ไม่ได้อ่ะ อืม นะ ไม่ได้ อ่ะ ก็สำหรับ iOS สิบหก ก็มีหลายอย่างที่
FaceTime เพ
เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ที่น่าสนใจกับเพื่อนๆพวกเรานะครับ ก็ใครที่เจออะไรใหม่ๆ อัปเดตใหม่ๆ ก็ลองนำมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน วันนี้ก็ไม่จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ทดลองกันไปแบบไหนก็แบบนั้น อันไหนที่รู้สึกว่าอยากที่จะลองเพื่อมันมันทำงานดีขึ้น ตอนนี้ผมต้องบอกว่า เออ ป้อนตามคำบอกรู้สึกเลยนะว่าเออหลายๆคนบอกตรงกันสำหรับ iOS สิบหก ว่าทำงานดีขึ้นทำงานดีขึ้น ป้อนตามคำบอก แปลภาษาเนี่ย โอเคเลยชอบเลย เออ ได้ทั้งไทยและอังกฤษ ส่วนเรื่องเสียง Siri หรอ อืม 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 นะ ประมาณนั้นนะ ก็ชอบแบบเดิมมากกว่า หรือชอบแบบใหม่มากกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ส่วนเรื่องฟีเจอร์การวางสายด้วยปุ่ม เออ ตรงนี้มันก็จริง ๆ มันหลายคนบอกว่า อีก อีก อีกฝั่งหนึ่งเขาเขาทำมาก่อนนะ เออ แต่ว่าอันนี้คือ คือถ้ามีมันก็ทำให้วางสายง่ายขึ้นมา ถ้ามีก็ดีนะ เป็น เป็นเหมือนฟีเจอร์เสริมเข้าไป อ่า ฟีเจอร์ช่วยเข้าไปว่า เนี่ย มี มีปุ่ม คือหลายคนบอกหลายคนบอกว่า เอ๊ะของเดิมมันทำได้อยู่แล้ว อันนั้นคือการตัดสายเวลาคนโทรมา คนโทรมาแล้วกดปุ่ม power สองครั้ง ตึกตึกแต่เนี้ยเขาให้กดครั้งเดียวเพื่อ คือระหว่างเราเราคุยอยู่แล้ว ระหว่างเราคุยอยู่แล้ว คือกดทีเดียวคือ เออ แต่เมื่อกี้ลองกดสองครั้งไม่ได้นะแต่แต่การบรรยายคำแนะนำของเขากดทีเดียวนะ ส่วนฟีเจอร์สุดท้ายคีย์บอร์ดบลูทูธยังไม่แก้นะจ๊ะอ่ะ ลองนำไปศึกษาเรียนรู้กันดู ใครมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็ลองนำมาแบ่งปันกันดูกับในส่วนของความรู้วันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เอ๊ะเสียงทำไมเพี้ยนขึ้นทุกตลอดเลยเนี่ย อ่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
ไป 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 ไป